สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆนะครับ ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่เลย ก็คือเรื่องที่สหรัฐเขาประกาศเตรียมจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยเรานี่แหละครับ ตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์น่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลกันดูนะครับ จากหลายๆ แหล่งเลย ทั้งประกาศทางการ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ความเคลื่อนไหวในตลาด เพื่อให้เข้าใจว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และก็แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เริ่มกันที่ประเด็นหลักเลยเอ่อมีจดหมายแจ้งมาถึงไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะเก็บภาษีศุลกากรเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมนี้เลย
ค่ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมากนะคะ
ครับ สูงทีเดียว อัตรานี้เท่ากับที่กัมพูชาโดนด้วย ส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้โดนน้อยกว่าที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่มันเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากๆนะคะ มันไม่ได้แค่เรื่องตัวเลขภาษีอย่างเดียว แต่มันสะท้อนถึงแรงกดดันทางการค้าที่เอ่อค่อนข้างเข้มข้น ผลกระทบเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผู้ส่งออก แต่คงลามไปถึงแบบห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด แล้วก็ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจโดยรวมได้เลยค่ะ การตั้งกำแพงภาษีสูงขนาดนี้เนี่ย มันเหมือนบอกเป็นนัยยะนะคะว่าข้อเสนอเดิมๆที่เคยคุยกันไว้อาจจะยังไม่พอ
ครับ แล้วท่าทีฝั่งไทยเราล่ะครับ ดูเหมือนจะมีความเห็นเอ่อแตกต่างกันอยู่เหมือนกัน อย่างท่านรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระ ก็ยังแสดงความมั่นใจอยู่นะครับ ว่าจะสามารถเจรจาต่อรองให้ได้เงื่อนไขที่ดีกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก่อนถึง deadline หนึ่ง สิงหา ท่านบอกว่ามีแผนสำรองเตรียมไว้แล้วด้วย
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนออกมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ผมเห็นข่าวดรกอบศักดิ์ภูตระกูลก็ออกมาเตือน
ใช่ค่ะ ท่านมองว่านี่เป็นสัญญาณที่แบบอันตรายนะ ข้อเสนอเดิมที่เคยยื่นไปอาจจะไม่พอจริงๆ แล้วก็ที่น่ากังวลคืออาจจะทำให้ไทยเราเสียเปรียบคู่แข่งสำคัญ อย่างเวียดนามหรือมาเลเซียที่เขาไม่ได้เจอกำแพงภาษีแบบเดียวกันนี้
อืมความไม่แน่นอนนี่มันส่งผลกระทบแล้วจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ส่งผลต่อตลาดชัดเจนเลย อย่างดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนล่าสุดนี่ ปรับตัวลดลงไปอยู่ในเกณฑ์ซบเซาแล้วนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้มันสะท้อนมุมมองของนักลงทุนต่อเศรษฐกิจในอีก สาม เดือนข้างหน้า
ครับ
การที่มันลดลงเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากความกังวลเรื่องภาษีนี่แหละค่ะ บวกกับปัจจัยการเมืองในประเทศเราเองด้วย ค่าเงินบาทก็เห็นว่าผันผวน ราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้น
ครับครับ
พวกนี้มันเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความกังวลแล้วก็ความต้องการหาสินทรัพย์ปลอดภัยในตลาดการเงินนะคะ
ทางภาคเอกชนเองก็เคลื่อนไหวเร็วเหมือนกันนะครับ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกรที่เป็นตัวแทนสำคัญของภาคธุรกิจนะครับ ก็มีการนัดประชุมด่วนเลย เพื่อประเมินผลกระทบ แล้วก็หาทางเตรียมมาตรการรับมือ
ใช่ค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจนถึง หนึ่ง สิงหาคมเนี่ยคือช่วงสำคัญมากๆของการเจรจาเลยค่ะ ต้องจับตาดูเลยว่ายุทธศาสตร์ของไทยเราจะเป็นยังไงต่อไป ก็มีข่าวออกมาพูดถึงแนวทางต่างๆนะคะ เช่น อาจจะเสนอซื้อสินค้าบางประเภทจากสหรัฐเพิ่มขึ้น หรืออาจจะยอมลดภาษีนำเข้าสินค้าบางรายการจากสหรัฐให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย
อืม ครับ
แต่คำถามสำคัญคือ ข้อเสนอใหม่ๆ เหล่านี้มันจะมากพอหรือเปล่าในสายตาของสหรัฐนะคะ ภายใต้แรงกดดันแล้วก็เวลาที่จำกัดแบบนี้
ครับ ในขณะที่รัฐบาลกำลังเจอแรงกดดันเรื่องภาษีจากข้างนอกเนี่ย ข้างในประเทศเองก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องที่ครม.มีการหารือกันว่าจะถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากฎหมายคาสิโน ออกจากการพิจารณาไปก่อน
อ๋อค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่อง ก็มองว่า เออ การถอนออกไปก่อนก็อาจจะดี ช่วยลดความขัดแย้งในสังคมได้
ค่ะ การตัดสินใจถอนร่างกฎหมายนี้ออกมาอาจจะมองได้หลายมุมนะคะ มุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการลดประเด็นขัดแย้งภายในจริง ๆ เพื่อให้รัฐบาลสามารถเอ่อระดมสรรพกำลังไปโฟกัสกับปัญหาใหญ่เฉพาะหน้า อย่างเรื่องภาษีกับสหรัฐได้เต็มที่ก่อน หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณเพื่อปรับท่าทีในประเด็นที่สังคมยังมีความเห็นต่างกันอยู่มากๆ ก็เป็นได้ค่ะ
ครับ ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่น ๆ อีกเล็กน้อยนะครับ อย่างกกต คณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ได้กำหนดวันเลือกตั้งซ่อมสสเขต ห้า ศรีสะเกษแล้วนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมนี้ แล้วก็มีอีกข่าวคือการจับกุมก๊กอานนายทุนชาวกัมพูชาที่ว่ากันว่าใกล้ชิดกับฮุนเซน
อ๋อค่ะ ที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ โดยตำรวจไซเบอร์ชี้ว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ คดีนี้ก็สะท้อนปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติชัดเจนเลยนะคะ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมันเป็นภัยใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็สร้างความเสียหายเยอะมาก การบังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็จับตามองอย่างมากค่ะ
ครับ ทางกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันนะครับว่าเป็นการดำเนินการตามหลักฐานไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศแต่อย่างใด สรุปภาพรวมวันนี้ประเด็นใหญ่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องแรงกดดันเรื่องภาษีจากสหรัฐนะครับ ซึ่งยังต้องติดตามผลการเจรจากันอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นพอสมควรเลย ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวทางการเมืองและก็เรื่องอาชญากรรมในประเทศ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นภาษีนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักที่ต้องจับตากันไปอีกระยะหนึ่งเลยค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อยอดไปจากสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ก็คือ นอกเหนือจากเกมการเจรจาต่อรองแล้วเนี่ย ในระยะยาว ประเทศไทยเราควรจะปรับโครงสร้างหรือวางยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจยังไงดี เพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง ลดการพึ่งพิง แล้วก็สามารถรับมือกับความผันผวนของการค้าโลก ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ได้อย่างยั่งยืน อันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้เราได้เอ่อขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจับตาสถานการณ์กันต่อไปครับ